สุดยอดอ่ะวันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศสุดๆจริงๆฮะ
หนาวเหน็บมากเลยค่ะ
ครับผมนะฮะหิมะตกในรอบ
วะ
54 ปีในกรุงโตเกียว
ใช่
นะฮะชินจูกุ
1 องศา
1 องศา
1 องศาแล้วมีคำว่าหิมะด้วยนะฮะ
ว้า ยังหนาวอ่ะ
kimochii เราไม่เคยถ่ายแล้วมีหิมะตกเลยถูกไหม
นี่ครั้งแรกเลย
เออไม่เคย
ไม่เคยเลยนะฮะ
จ้ะ
เฮ้ยวันนี้แต่งตัวน่ารักนะ
พัน
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ผมชมเดนนี่
อ้าวเดนนี่ ตอนนี้เราก็อยู่จังหวัดข้างๆโตเกียวนะคะจังหวัดคานากาวะค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะพาพวกเธอมาเที่ยวที่โรงแรม
เอ้ย
โรงแร มโอ้
โรงแรมฮะ
ยแถวที่เราอยู่ชินจูกุนี่โรงแรมแต่ละอันก็ไม่ธรรมดานะและจะมีแบบอ่างจากุซงจากุซี่หนาวๆอย่างนี้ต้องแช่น้ำร้อนหน่อย
ใช่
คือโรงแรมในญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกนะฮะคุณผู้ชมฮะว่ามันมีหลากหลายมาก
ว่ะ ครับ ครับผม
kimochii ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เวลาเราออกไปต่างจังหวัดอะจำได้ไหมโรงแรมมันจะถูกลงใช่
ราคาจะลงนิดนึงลงหน่อยก็โอเคอะ
เฮ้ยแล้วที่นี่แพงไหมเนี่ย
คืนละ 9,000 เยน อยู่ได้ 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงก็คือ
3,000
ใช่
ค้างคืน
คุณ
ใช
เลย
ผู้ชม่
บ้า 3,000 ถูกเอ้ย
เอ้ย อ่ะขอบคุณก่อนเลยโตโยต้า
โตโยต้าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเปิดห้องสูตรแม่งเลยห้องสูตรห้อง
คนที่
โชคดีนะ
สูตร จากุซี่จากุซี่
New Corolla Altis. So excited, ever.
อืม เอ้ย
โอ
วางลม้
ยหนาวจริงหนาวจริงขอแช่น้ำอุ่นก่อนนะแช่น้ำอุ่น
หนาว
ไป
เดี๋ยวอันนี้ไม่
เฮ้ย
ฮะอะไร
เลโกะเดี๋ยวให้ยายสองคนดิวเอง
เรื่องโรงแรมผมเอง
แล้วแน่ใจเหรอว่าลงก็คุยอังกฤษได้อ่ะ
บ้า reception ทุกโรงแรมคุยอังกฤษได้
อ๋อโอเค ตามใจ
โอไฮโอโกไซมา
โอไฮโอโกไซมาขอเป็นแบบ special
We want like big room, special room.
オッケーオッケー。
One room special, one room three.
いくつありますか
本当にお泊まりしちゃっていいんですか？
อะไร
เขาถามจะพักจริงๆเหรอ
บอกขอดูห้องก่อนถ้า work
จะได้รู้ไง
เดี๋ยวนอนยาวๆอยู่แล้ว
คือ
じゃあまずお部屋を拝見させてください。ฮะ
待った。ここは
เฮ้ยอะไร
生きてる人は泊まれません。
อะไรวะ
เอ๊ะ
ไม่ทำไมต้องเสียงดังขนาดเนี้ย
ทำไมเขาดูเหมือนเขาเซ็ตอะไรขนาดนี้อะไร
死んだ人のホテルです。
ลุงเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นโรงแรมสำหรับคนตาย คือว่าที่เนี่ยค่ะเขาไม่รับแขกที่มีชีวิตอยู่จะรับเฉพาะที่เป็นศพแล้วเท่านั้นค่ะ
บ้า
เอาจริงไหม
หมายถึงว่าคนมีชีวิตพักไม่ได้อ๋อคุณลุงก็เลยตกใจบ้าแล้วอ๋ออย่างนั้นโอเค
พักไม่ได้ค่ะ ใช่
only one room only one one one
มึง เลย
ワン
พอมึงอะมึงคนเดียวเลย
มึงเลยมึงเลย มึงเลย
亡くなった人
の
ป้ายอะไร
に
名前
Japanese、お寺で書いてもらう
อืม
位牌、戒名って言いまして、
อืม
お名前じゃなくてお寺でつけていただくお名前です。
คือจะเป็นแผ่นป้ายที่วัดนะคะพระเขาจะเขียนขึ้นมาเพื่อให้สำหรับคนที่เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะแล้วพอได้แผ่นป้ายเนี้ยปุ๊บก็เอาไว้ตั้งที่หิ้งที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมาสู่โอนาเมวะ
倉田と申します。
คุราตะ
倉田です。
ก็เป็นคุณคุราตะนะคะ reception ですね
อ๋อ
ก็เป็น reception
อ๋อ
คุณคุโรบุตะนะฮะ
ของโรงแรมนี้ค่ะ
ใช่ครับไอ้แผ่นเนี้ย
ก็เช็คอินนี่
คืออะไรโอ้ย คือเช็คอินเหรอ
ผมมือไม้สั่นเลย
ไว้กรอกข้อมูลนะคะ ข้อมูลผู้เสียชีวิต
หรือว่า
นี่คือผู้เสียชีวิตเลยเหรอ
ใช่ผู้เสียชีวิต
โอ้ยพล่ากุ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ต้องกรอกยังไม่ตาย
อ๋อ
ส่วนใหญ่ถ้าจะมาเนี่ยก็คือต้องโทรมาจองก่อนนะ จะไม่มีการ walk in แบบที่พวกแกสองคนเดินเข้ามาแบบนี้ไม่มี
อ๋อเฮ้ยอะไร
อ๋อ
อะไรอะไรอะไร อะไร
อะไรวะ
見えませんか？
เอ๊ะลุงบอกอยู่ตรงนี้เหรอเอ๊ะ
เออ
そこに
เดี๋ยวนี่เมื่อมือดวงตายมทูตเดทโน้ตปะเนี่ย
เอ๊ะ เดี๋ยว ลุง
It's a joke. かく ないです。
It's a joke It's a joke
โจ๊กคือ ลุงอ่ะ
โอ้โห
มันใช่เวลามันล้อเล่นปะเนี่ย
ว่าลุงอารมณ์ดีเกินอยู่ที่นี่แล้วว่ะ
แล้วเดี๋ยวพอเราถ่ายเสร็จปุ๊บนะลุงไม่หายเข้ากำแพงอะ
โอ้โหเชี่ย
ไม่เอาโอ๊ย
เชี่ย
เหี้ยตกใจหมด
เชี่ยกันเลิก
ถามนิดนึงลุงทำงานมากี่ปีแล้ว
ちなみに倉田さんはここで働いて
はい。
どのくらい経ちましたか？
もう3年です。
ทำมา3ปีละ
3 ปีนะถึงว่าอารมณ์ดีอย่างนี้ถึงว่าอยู่ได้นาน <laughs> ไม่เครียด
ที่นี่มันมีห้องกี่แบบ
部屋のタイプが気になりますけど、いくつありますか？
お部屋は全部で9つあります。
มีห้องทั้งหมด 9 ห้องนะคะ ส่วนใหญ่ดีไซน์ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าขนาดเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย ซึ่งถ้านับแบบญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีห้องที่กว้างตั้งแต่ขนาด 8 เสื่อจนถึง 10 เสื่อ
ปกติเขานับเป็นตารางเมตรนี่เขานับเป็นตารางเสื่อวะ
ใช่ ใช่
เขากลัวผีไหม
ご自身はお化けはやっぱり怖いんですか？
何日かおきにここで夜勤で泊まるんですよ。とやっぱりね、カタンって音がしますけれども。
ลุงก็บอกว่ามีอยู่หลายครั้งนะคะที่เขาต้องเข้าเวรตอนกลางคืนนะคะ แล้วเวลาที่เข้าเวรเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ออกไปสำรวจความเรียบร้อยตามห้องต่างๆ
อืม
ก็มีเขาไปเคาะห้องบ้าง ไปดูบ้างว่าแอร์เปิดอยู่หรือเปล่านะ
เดี๋ยวเคาะห้องทำไม
เคาะแล้วเข้าไปดูข้างในว่า
มีมารยาทคุณก็คือเคาะบอกคนข้างในไง
เข้าไปดูว่าแอร์เปิดอยู่
จะเข้าดูห้อง
คือข้างในเป็นศพนะ
ไหม
ก็มีมารยาทคนที่มีมารยาท
แล้วก็มีการพูดคุยกับศพด้วยก็คือเหมือนทักทายอะค่ะ อย่างเช่นแบบว่า
เหรอ
ยังไงถ้าเกิดมาชาติหน้าก็ขอให้เกิดมามีความสุขนะครับอะไรอย่างเงี้ยคุยกับคุณลุงคุราตะมามากพอแล้วเดี๋ยวยังมีอีกท่านหนึ่งที่จะให้ความรู้เราอยู่ข้างบนเป็นเจ้าของเลยค่ะ
ครับ ฮะเป็นโอ้โหเป็นคนใช่ไหม
ไม่เลยโกะ
ค่ะ
ผมพูดตรงนะว่าตอนนี้จะเป็น
ครับ
kimochii ตอนที่อาจจะสั้นที่สุดก็ว่าได้เพราะว่าเราจะถ่ายกันแค่นี้แล้วก็กลับเลยดีกว่า
ถามโปรดิวเซอร์ยังจะให้สั้นเนี่ย
เพราะว่าดูแล้วน่ากลัวเรากลับกันก่อนดีกว่าไหม ขึ้นเลย
มันหนังเดธโน้ตยังไงก็ไม่รู้
คุณทาเคกิชิเป็นเจ้าของค่ะ
เอกิชิ ครับผม
ชื่อเรียกยากทาเกกิชิ
คำถามแรกที่ต้องถามเลยฮะคิดยังไงฮะถึงเปิดโรงแรมแบบนี้
じゃあまずどうしてこのようなサービス始めたんですか？
日本では亡くなった後、昔はですね、ご自宅に戻るっていう風習があったんですけど、最近はいろいろ地方から、東京の場合は来たり、お家が狭かったり
うんうんうん
で、高層マンションなんかだと
うん
中の住民の規約で
うん
ご遺体戻しちゃダメですよ
うんうん
とかっていうの
うん
なかなかだから帰り場所がなくなってき
ก็ในสมัยก่อนเนี่ยนะคะญี่ปุ่นเนี่ยเวลาที่มีผู้เสียชีวิตเขาก็จะต้องเอาศพกลับมาเก็บที่บ้านจนกว่าจะถึงวันที่ต้องไปประกอบพิธีใช่ไหมคะพอยุคหลังๆเนี่ย <coughs> ก็จะมีแบบว่าคนจากต่างจังหวัดเข้ามาทำงานในโตเกียวกันเยอะแยะอะไรเงี้ยส่วนใหญ่พวกนี้ก็คือจะอยู่เป็นคอนโดอยู่เป็นแมนชั่นอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่มีสถานที่มากพอที่จะเก็บศพ
อืม แล้วถ้าสมมุติไม่มาเก็บที่นี่ปกติคนอื่นเก็บกันที่ไหน
人はどうしていますかまあ、
ですね、火葬場、燃やす火葬場というの、
ホテル。うんうん
そこで霊安室っていうのがあるんですね。
うん
で、そこに冷蔵庫を
うん
こう入れる。
อ่า
だからもう3段ぐらいになってて、そこに入れる。で、
อ่า
หืม
で
会える時間も少ない。
คือถ้าเกิดว่าไม่ฝากที่โรงแรมเนี่ยเขาก็จะไปฝากตรงที่เผาศพเลยซึ่งที่เผาศพเนี่ยเขาจะมีห้องเย็นอยู่แล้วใช่ไหมคะก็ทำเป็นช่องช่องช่องอ่ะช่องเก็บอ่ะซึ่งถ้าเกิดเป็นที่นั่นเนี่ยเวลาญาติญาติจะเข้าไปเยี่ยมไปแสดงความเสียใจหรือว่าเข้าไปอยู่กับศพเนี่ยเวลาไม่มากพอก็คือวันหนึ่งเนี่ยกำหนดให้เข้าไปเยี่ยมได้แค่5ชั่วโมงต่อวันเขาเข้าใจจิตใจของคนเหล่านั้นนะคะก็เลยคิดจะเปิด service แบบนี้ขึ้นมาก็คือทำเป็นห้องที่แบบว่าสามารถเช่าได้แล้วก็แบบว่าให้ศพของคนที่รักอ่ะอยู่ในนี้อย่างปลอดภัยคือไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในตู้เย็นแคบๆแล้วก็แบบเราสามารถมาเยี่ยมได้ด้วยอะค่ะถ้าเป็นที่เนี่ยสามารถเข้ามาเยี่ยมมาอยู่ด้วยได้ตลอด24ชั่วโมง
อืม คนมานอนได้ด้วยเหรอ
ก็ถ้าคนยังตัดใจไม่ได้อะเขาก็อยากมาอยู่มาเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าเป็น
ได้เหรอไม่
อืม
โรงแรมแหละโรงแรมสำหรับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วดังนั้นเนี่ยในระยะเวลา24ชั่วโมงที่เช่าห้องอยู่เนี่ยเป็นห้องของเขาเลยจะทำอะไรก็ได้จะเอาญาติมาอยู่ด้วยก็ได้
อืม
service แบบนี้ในญี่ปุ่นมีเยอะไหม
大阪と、まあ、ここ、まあ、東京近辺で
อืม อืม
知ってる限り2つ。
คือเท่าที่ทราบเนี่ยตอนนี้ก็จะมีแค่ที่โอซาก้าแล้วก็ย่านโตเกียวก็จะมีแค่ที่นี่ที่เดียวค่ะมีแค่2ที่เท่านั้น
อ๋อนี่คือถือว่าย่านโตเกียวก็จะออกมาเก็บที่นี่
โอ้โห ขั้นตอนของการที่จะนำเอาศพผู้เสียชีวิตเข้ามาอยู่ในโรงแรมแห่งนี้มันเริ่มจากอะไรบ้าง
あの最初から最後までのプロセスを教えていただけますか
はい。
ต้องมีคนตายก่อน
ขั้นแรกนะคะก็คือต้องเสียชีวิตก่อนจากที่โรงพยาบาล
นะ
病院で亡くなった後、帰り先を葬儀社さんが決めるんですね。ご家族とお話をして、
ยัง
อืม
どこに帰るか、自宅なのか、そのガラガラの冷蔵なのか、
อืม
こういうと。
อาจจะเกิดจากรถชนกันที่สูง
memory ฉันสั้นว่ะขอแปลก่อนได้ไหม
ไป
เออ <laughs> ก็หลังจากนั้นนะคะก็คือทางญาติๆเนี่ยก็จะติดต่อกับบริษัทที่จัดการเรื่องศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะทำยังไงระหว่างเอาไปไว้ที่บ้านหรือว่าจะเอาไปฝากในห้องเย็นเลยหรือว่าจะมาไว้โรงแรมแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะมันก็จะมีช่วงเวลาที่เรียกว่าอดซื้อยะกับอะไรนะ
ถามภาษาไทยเขาเหรอกลับอะไรนะถามญี่ปุ่นไอ้นี่อยู่เบอร์หมดแล้ว
เดี๋ยว
นั่นแหละค่ะก็จะเป็นช่วงที่แบบว่า
ขับอะไรนะ
กลับอะไรนะ
ทำพิธีจำนวน2วันใช่ไหมคะแล้วเขาจะมาไว้ที่นี่ค่ะก็จะเป็นเก็บไว้ในห้องปรับอุณหภูมิใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะอยู่ได้มากสุด5วันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่เก็บแบบที่เป็นห้องเย็นแช่เย็นอะไรเงี้ยจะนานกว่านั้นจะได้10วัน
เออ ซึ่งที่นี่ไม่มี
ที่นี่ไม่มี
その後はお葬式が終わった後、火葬場で火葬ですね。で、お骨、お骨になる。
เมื่อเก็บครบแล้วเนี่ยก็จะเอาไปประกอบพิธีศพอะค่ะแล้วก็จะเผาแล้วก็ได้เป็นกระดูกมาเก็บไว้ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเขาจะไม่ได้เผาในวัดก็จะมีเป็นสถานที่สำหรับเผาศพโดยเฉพาะเลยซึ่งถูกต้องตามกฎหมายต้องกำหนดไว้ว่าแบบที่นี่เผาได้นะแล้วก็ต้องไปทำที่นี่เท่านั้นนะคะคือญี่ปุ่นเนี่ยค่ะเป็นสังคมผู้สูงอายุใช่ไหมคะตอนแรกเขาคิดว่าแบบส่วนใหญ่ศพที่เข้ามาพักเนี่ยน่าจะเป็นศพของคนแก่ซะ
อืม
อ่าแกตาย
มากกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะประมาณ 40% น่ะจะเป็นศพที่แบบว่าอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่ใช่แค่แก่ตายด้วย
อืม
อย่างเช่นคนที่ป่วยแล้วรักษาไงไม่หายทีแล้วก็เลยอาจจะฆ่าตัวตายเองก็มีหรือบางทีก็จะเป็นแบบว่ามีเหตุผลบางอย่างที่ญาติไม่สามารถบอกคนอื่นได้ว่าตายอย่างเช่นแบบว่าครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกใช่ปะแล้วเมียท้องอยู่อะแล้วก็แบบลูกตายในท้องแล้วสามีเสียใจมากยังไม่สามารถบอกใครได้ก็เลยพามาเก็บไว้ที่นี่ก่อนก็มีเหมือนกัน
ไป ตอนงานคุณคนไปเยอะไหม
ตอนนั้นประมาณ 700-800 คนนะฮะ <laughs> อุ้ยจะบ้าแล้วคุณยังตาย
แล้วคนอื่นเขาอยู่กันอยู่แถวนี้แล้วอยู่ดีคุณมาสร้างโรงแรมที่มีเก็บศพอยู่ติดกับบ้านเขาเขาโอเคกันเหรอ
ちなみに、まあ、Sousou Hotel のことで、周りの反応はどうですか？
มีปัญหาไหม
お隣の家とか。
นี่เอาแล้ว
これがね、大変だったんです。
หน้าตา
2年前に作って、
เออ
日本のワイドショーでもね、散々こうモザイクかかって取り上げられたんですけど、
โอ้
反対運動ね、すごいんです。原因何かというと、気持ち悪い。
น่าเครียดเลย
気持ち悪い。
ก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะก็
อ๋อ
คืออย่างที่เนี่ยก็เคยได้รับการไปเป็นสกู๊ปออกในทีวีมาแล้วนะแล้วเขาก็ออกรายการด้วยแต่ว่าก็คือเอาปิดหน้าไว้นะแต่ว่ารอบข้างเนี่ยก็ไม่โอเคอะค่ะก็คือเหตุผลก็คือแบบรู้สึกไม่ดีอะแต่ว่าคือทางเขาเนี่ยทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายหมดไง
อ่า
อืม
อืม
ก็คือตามกฎของรัฐบาลกฎของสถานที่แล้วก็เรื่องความสะอาดความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านเกณฑ์หมดทุกอย่างแล้วมีเจ้าหน้าที่รัฐบาลมาตรวจหมดแล้วใช่ไหมคะ
ทำอะไรไม่ได้ ทุกอย่างถูกต้อง
ใช่แล้วตอนที่กำลังจะเปิดเนี่ยเขาก็เชิญคนที่อยู่แถวเนี้ยเข้ามาดูด้านในด้วยเราทำแบบนี้แบบนี้นะถูก
อืม
อืม
ต้องนะ
มาลองนอนดู
เออสะอาด <laughs> ไม่ใช่
อืม
ค่ะแล้วก็จากนั้นเนี่ยกระแสก็เลยลดลงบ้างนี่ตอนที่เราเดินเข้ามาก็จะเห็นบ้านข้างๆติดป้ายว่าแบบเออเราไม่เอาที่เก็บศพนะอะไรอย่างนี้ก็มีบ้าง
ที่นี่เขาดูแลแขกหรือว่าศพเนี่ยดูแลกันยังไง
まあ皆さんのプロセス、仕事の仕方が知りたいので、ぜひ見せていただけませんか？
わかりました。じゃあ上の方に、はい、ご案内します。
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเขาจะพาไปชมข้างบนกันนะคะ
อะไร เทปนี้เดี๋ยวผมรอตรงนี้ดีกว่าพระรอด
ไปอย่าละเลยหน้าที่ไปจะเอายังไงใช่ไหม
ไป เฮ้ย โอ้ย
เดี๋ยวฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมันไม่เหมือนห้องรับรองข้างล่างแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเลยมึง
ที่นี่นะคะเดี๋ยวสิ
แกงเลยกบ
จะอธิบาย ที่นี่นะคะก็จะเป็นห้อง training สำหรับ staff ที่ทำงานที่นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นที่ฝึกซ้อมนะเป็นของจำลองสำหรับ staff ไว้ฝึกงานนะคะแล้วก็โลงจะวางไว้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เรียกว่าชิราคิโนะไซดังเป็นพิธีศพแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมแท้ๆเลยค่ะเอารูปไว้ตรงนั้นแล้วก็ต้องไหว้ด้วย
อืม แล้วก็ไหว้ด้วย
ตรงนู้นเลย
มาตรงนี้นะ
ไอ้แดนนี่
เอานี่
ここの写真で。
จำหรอเฮ้ยอะไร
เขาบอกว่าสิ่งที่ staff จะได้เรียนนะคะก็คือเวลาที่มีจัดงานศพเนี่ยคนที่ใหญ่ที่สุดจะต้องนั่งตรงนี้ครอบครัวนั่งตรงไหนตำแหน่งไล่มายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นงานฝึกไว้ก่อน
洋風のいわゆるお花を使った花祭壇。
คานาไซดัง
花祭壇。
แล้วก็อันเนี้ยค่ะก็จะเป็นแบบ modern นะคะ สมัยใหม่ อันนี้ก็จะมีเป็นช่อดอกไม้แบบประมาณฮานะไซดังอะค่ะ แล้วก็อันนี้จริงๆใช้ทั้งแบบพุทธก็ได้หรือว่าคริสต์ก็ได้ค่ะ แต่คือเรียกว่าแบบ modern ละกัน
เรามาถึงตรงนี้แล้ว แล้วเขาเชื้อเชิญมาขนาดนี้ เขาบอกลงไปได้
คุณกำลังจะบอกว่าจะให้ใครคนหนึ่งลงไปนอนใช่ไหม
ขั้นตอนมันจะเป็นยังไง
ผมถามคุณคำเดียวเลย
แต่ว่า
มันต้องมีคนหนึ่ง
เพื่ออะไรผู้ชมโหวตมาเลยครับว่าอยากให้ใครลงไปนอนนะครับ <laughs> เลโกกด1แดนนี่กด2นะครับพล่ากุ้งวางสายไปเลยนะครับผมเอาละครับผม
เอางี้ง่ายๆ
ถามใส่แกแหละ
อะไร OR กูว่าแล้วสูตรเดิม
คุณน้อยอ อกแรกก็รอดไปเลย
แล้วที่เหลือ2คนนะ
ก็เป่ายิงฉุบแพ้โดน
แพ้ลงโอเคผู้ชมครับใครจะได้เป็น
ลองก็ลอง
Special Guest นะฮะลงไปอยู่ตรงที่
โอ้
บริเวณนี้นะฮะพื้นที่สีขาวพร้อมครับ
ฮะ ครับ น้อยออกรอดโอ้ย
น้อยออก ไอ้ฝรั่งรอด
ไปแล้วเดี๋ยวหมายถึงถ้าโดนแล้วก็รอดเหรอเดี๋ยวยังมี step ต่อไปที่โหดกว่านี้เหรอ
ใช่ ใช่ไปไหนเนี่ยอย่าบอกนะนี่ที่จำลอง step ต่อไปก็อุ้ยให้กูลงเลยดีกว่า
10 แล้วดิ
เป่ายิงฉุบ
เดี๋ยวนี้แยกกันโดนอีก
มา
ตอนนี้แยกกันโดน
แยกกันโดนอีกลอง เลโกโดน
เห ลือโกโดนก่อน
โอ้
แข็งไหม
แข็งเย็นด้วย
สบายไหม เย็นด้วยอ่ะ
อืม
อ่ะผมผ้า
อ๋อผ้าห่มโอ้นี่เป็นผ้าห่มผ้าแพร
เว้นไอวางลงไปเนี่ยพุทธเนี่ยต้องมีพูดอะไรไหม speak ให้โชบูได ตึงตึงตึงไม่รู้
เออสิ
No, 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 no.
เนอะ
no ปิดลง
No, いや。
อ๋อโอเค
あ、だからルールとして、こっちが first, second.
ไปเลย
เขาแปลว่าอะไรเลยก่อน
อ๋อปิดจากฝั่งตูดก่อน
อ๋อโอเค
เนี่ยนะเราสื่อสารได้แล้วก็ได้นะเลโกะนะ ได
ไป้ไปไปเร็ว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 เอาลง ไป
เฮ้ยโอ้ดุดุ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ดุดุ
เดี๋ยว
ดุเฮ้ย
โทษนะฮะยังกับกรอบรูป ดูมันถ่ายเป็น photo backdrop เลยปิดไป
ปิดไป
ไปไหน
เฮ้ย โอ้ตัวนี้ดุว่ะ
さて、そろそろは実際の、まあ、ホテルの部屋見たいので、ご案内お願いします。
はい。はい。はい。わかりました。
เราบอกเขาว่าก็อยู่ในห้องซ้อมมากพอแล้วทีนี้ไปดูในห้องพักจริงๆกันดีกว่า
行きましょう。なかなか見れません。
ฮะ
ไหนๆก็มาแล้วไปดูเหอะหาโอกาสดูไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย
โอ้
ไปเถอะไปเถอะ
โหดึงด้วยดึงด้วย
และซาโจ้ ตำแหน่งเดิมไป
โอ้โห
ตากล้องปิดหลังกูไว้
Lady First อีกแล้ว
ตรงนี้ผมบอกตรงนะฮะ
โอ้บูติกมาก
กลิ่นคุณผู้ชมมันเหมือนกลิ่นแบบแอลกอฮอล์พูดไม่ถูกอะแล้วมันวังเวงแบบเหมือน
เฮ้ยจริงกินแบบ
ちなみに
กลิ่นโรงพยาบาลอะ
กินโรงพยาบาลใช่
ไม่รู้อะ เอาแล้วเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเลโก้เดี๋ยว
ตรงนี้ไป
うん
นี่คือทั้งหมดนี่เดี๋ยวนะตอนนี้มีอยู่ป่ะ
入ってる部屋はどれですか
入ってる部屋はもうこちら。
เนี่ยค่ะพวกเนี้ยมีอยู่
ここ以外。
มีอยู่เลยเหรอ
แล้วก็มีฝั่งนู้นด้วย
มีอยู่หมดเลยเหรอ
ค่ะมีอยู่หมดเลย
ขอดูห้อง
นี่ยังดีนะตัว F ถ้าตัว P นี่ตรงกับพล่ากุ้งเลย
ใจเย็น
อันนี้ก็จะไว้วางของตกแต่งอะค่ะอย่างเช่นของที่คนตายเขาชอบอะค่ะของไหว้บ้างแล้วก็รูปถ่าย
เข้ามาห้องหนึ่งได้กี่คน
まあ親戚が最大何人入れますか
まあ、ここは椅子とかも増やせるので、まあ、この部屋自体をお貸しするので、何人でも入れるだけもご家族にお任せで。
ถ้าเกิดว่ามันนั่งไม่พอเดี๋ยวเอาเก้าอี้เสริมมานั่งให้ได้ค่ะเข้าได้เท่าที่อยากจะมาเลยค่ะ
まあ、一応ここの施設でこだわってるのが防音ですね。扉何かも防音で
โบง
防音でしっかり
って何ですか？
音が聞こえない、
ああ、
他の部屋に
はいはい。
喋ってる声があんまり最小限に抑えられるように設計しているのと、あとシンプルな作りにしているので、思い出の品物だとか置いたり、自宅にいるような感じで使ってます。
うん。うん。เขาจะทำให้ที่เนี่ยค่ะเป็นห้องเก็บเสียงทั้งหมดเลย สามารถจะพูดคุยหรือร้องไห้หรือทำอะไรในห้องนี้ก็ได้คือไม่ต้องเกรงใจลูกค้าท่านอื่นๆ การตกแต่งเนี่ยพยายามจะทำให้ simple ให้เรียบง่ายไว้ก่อน เพราะว่าจะเอารูปมาตกแต่งหรือเอาของของคนตายมาวางเพื่อให้แบบแต่งให้เหมือนอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็ได้
ถ้าสมมุติเป็นห้องเก็บศพที่เขาบอกว่าเป็นห้องแช่เย็นอะห้องเย็นธรรมดาที่ไว้เก็บศพเนี่ยราคาต่อวันเนี่ยเท่าไหร่
อืม
それが同じ9000円。
อุ้ยราคาเท่ากันเลย แต่ว่า
เขาเลยทำธุรกิจนี้มาตอบโจทย์ไง
อันนั้นน่ะเขาเยี่ยมได้แค่5 ชั่วโมงแต่อันเนี้ยเยี่ยมได้24 ชั่วโมง
โอ้โห
อืม
ความคิดแม่ง เจ๋ง
Good idea good
ใช่
ใช่เอาราคาเท่ากัน
idea good idea
และทำทุกอย่างให้มันดีกว่า
反対の
โอ้
ここを反対してた人が2 人使って、その人は反対の会やめました。
で反応変わりましたก็เคยมีพวกกลุ่มคนที่ประท้วงนี่แหละ มีคนตาย2คนมาละ แล้วมาใช้บริการที่นี่ด้วย พอมาลองใช้บริการปุ๊บนะ พวกญาติๆก็แบบเลิกต่อต้านเลย <laughs> แล้วเขาก็ระวังเรื่องสุขอนามัยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ก็คือจะพยายามระวังไม่ให้มีกลิ่นของศพออกมาค่ะ
อืม
อย่างในรถพยาบาลใช่ไหมคะ เขาจะมีเครื่องที่แบบว่าดับกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาใช้อุปกรณ์แบบนั้นแหละที่นี่ด้วย
อืม
เพื่อให้ไม่มีกลิ่นออกมาเลย
じゃあせっかくなんで、お参りしてください、ご一緒に。
อะไรอ่ะเขาจะได้ขายห้อง
ไหนๆก็มาแล้วไปเคารพศพด้วยกันค่ะ เขาขออนุญาตทางญาติไว้เรียบร้อยแล้วอะค่ะ
คือขออนุญาตไว้หมดแล้ว
ใช่ว่าแบบ
ไม่เขาขอทั้งญาติใช่เขาขอญาติกูหรือยัง
แต่ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมฮะ
นี่คือคนจริงๆเลยใช่ไหมที่นอนอยู่ จริงเหรอ
เรโกะฮะ
อืม
งาอะไรมาวะเนี่ย
ถามเขาหน่อยได้ไหมครับว่า
บ้าเปล่า
คนคนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
この方はどんな方ですか？男性ですか？女性ですか？
山崎太郎さんで男性です。
ก็เป็นผู้ชายค่ะ คือชื่อคุณยามาสกิทาโร่ค่ะ
แล้วเสียชีวิตจากเหตุการณ์อะไรครับ
まあ、がんって聞いてますね。
ก็ได้รับการแจ้งว่าเป็นโรคมะเร็ง อายุประมาณ 85 ปีค่ะตอนที่เสีย
ก็รู้สึก
กลัวไหม
นิดนึง อ่ะแล้วเรื่องไงต่อฮะเข้ามาแล้ววิธีการ
จุดเทียนก่อน ก็คือเหมือนเป็นการมอบอาหารให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
อะไร
ฮะ
เนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนเป็นของถวายอะค่ะで一人一本ですか
ธูปคืออาหารเหรอ
一人一本。
คนละหนึ่งแท่งค่ะ
แล้วทำความเคารพยังไงอะไรยังไงอ่ะ
こう立てたら
อืม แล้วก็ยืนตรงกลาง แล้วก็เคาะ แล้วก็ไหว้ค่ะ
ご冥福をお祈りするって。
ก็ขอให้ไปดีไปสู่สุคตินะ อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่มีแทบจะไม่มีควันเลยอะ
ไม่คิดเลยว่าชาตินี้จะมีการมาได้เจอศพคนญี่ปุ่นจะตลกก็ไม่ได้คุณผู้ชม เคาะแล้วค่อยไหว้ใช่ไหม
ไหว้แล้วค่อยเคาะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ อุ้ย
โอ้โห
ดังมาก
ขอถามได้ไหมว่าเสียชีวิตมากี่วันแล้วครับ
でいつ亡くなられたんですか
2日前。
เพิ่ง2 วันที่แล้วเองค่ะ
อ้าว2 วันนะฮะเมืองไทยก็คือ ต้น
48 ชั่วโมงครับเขาเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆ
อ๋อ เดี๋ยว
แต่จริงๆคุยที่อื่นก็ได้นะ
กำลังจะบอกเลยว่าไปคุยข้างนอกไหม
แล้วแกจะเริ่มทำไม
แต่จริง เริ่มไปแล้วก็เริ่มดีกว่าอ่ะ
はなんか、物音したとかっていうのはなんか言ってたことありますけどね。
ก็สลับสตาฟอย่างลุงคุราตะเมื่อสักครู่นี้ก็บอกว่าเคยได้ยินแบบเสียงนิดหน่อยหรือว่าเป็นของตกอะไรเงี้ยของหล่นก็มีบ้าง
ซึ่งไม่น่าจะตกได้
แต่ก็ที่ได้ยินบ่อยสุดก็คือจะเป็นเรื่องราวจากพวกพยาบาลในโรงพยาบาลนะคะที่แบบเป็นห้องดับจิตอะ
อุ้ย ไอ้ แดนนี่ครับนี่แหละครับคือโรงแรมผีนะครับในวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณโตโยต้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะค
ที่พาพวกเรามานะครั
โตโยต้าครับ
ะ
บผมอ่ะเจอเทปหน้า
ขอบคุณค่ะแต่ว่ายังไม่ปิดค่ะยังไม่ปิด
เดี๋ยวไม่
อะไรอ่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวก็ได้เวลาละต้องมี คนใดคนหนึ่ง อยู่ในห้องนี้
นุยโอ้ยนุย
ขอ5 นาทีพอ
บ้าแล้ว
เป่ายิงฉุบกัน
ญาติเยิดก็ไม่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะตั้งทิ้งกล้องไว้
ใช่ตะกี้ฉันคุย
ซื้อกาแฟเดี๋ยวไปซื้อให้
เดี๋ยว
ร้อยแล้วอย่าเพิ่ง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 
มึงไอ้ตัวดีเลยมึงอะอยู่เลย
ก็จะเป็น mission คือนะคะต้องให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในห้องนี้กับศพคุณยามาซากิเป็นเวลา5 นาที
โทษนะฮะอันนี้
อืม
kimochii นะฮะไม่ใช่ไอศครีมนะฮะ
อืม
ผิดรายการป่ะวะมึงบ้า
คนละรายการนะฮะ
ก็โปรดิวเซอร์เขาบอกให้ท
ป่ะ
ไปตามไอ้เหี้ยโจ๊กมาเลยดีกว่า
ำ
はい、ご家族から許可取ってるので大丈夫です。
โอ้ให้ด้วย โอ้ให้
โอ้ให้
บอกให้
ให้ให้
ไม่ ต้องแปลแล้วให้
ให้ก็
เต็มเลย
ขออนุญาตญาติญาติเรียบร้อยแล้วบอกว่าเพื่อจะทำเป็นวิทยาทานแก่รายการจากประเทศไทยเขาเลยยกให้ค่ะยอม
เหรออูขอบคุณญาติเขาด้วยนะครับที่ให้
โอ
ご
้
เพื่อนผมได้มีโอกาส
親戚にありがとうございました
ทำวิทยาทานให้กับคนอื่นที่เป็น
ใช่ได้ความรู้นะคะ
เดี๋ยว นี่พูดตัวเองทำไมเนี่ย
เดี๋ยวใครเป็นคนคิดว่าเอาจริง
ทำไมเราไม่
ก็นี่ไงจะใครแล้ว
แม่เสียงดังทีเดียวรอดแล้วนี่มึงเนี่ยรู้สึกซีซั่นนี้เปลืองตัวไงไม่รู้นะรู้สึก
ๆ รอดแล้วนี่
ตึงตัว
หนักๆทุก episode เลย2ใน3นะ
อ่ะ
ยังยิงยาวปากกระปะยิงฉุบ 1-0
หนึ่ง
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยาวปากกระเป๋ายิง อ่ะ
เฮ้ย
หนึ่งเท่า
เฮ้ย จะตัดสินแล้ว
หนึ่งเท่า
あと一回です
ถ้าผมโดนเนี่ยแสดงว่าดวงมันให้ว่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้แฟนคลับคุณก็เชียร์คุณแฟนคลับผมก็เชียร์ผม
เชียร์ให้รอด
เชียร์ให้โดน ชุบ
ชอบตบมือด้วย
และตอนนี้เราจะส่งคุณพล่ากุ้งไปทำภารกิจที่เราหวังว่าเขาจะรอดออกไป
เฮ้ยเดี๋ยว
และเราหวังว่ากล้องที่เราตั้งไว้อยู่นั้นภายใน
ไม่
5 นาทีนี้ จะมีบางอย่าง
มึงไงล่ะนี่อยู่เพื่อนกู
ก็เป็น
5 นาทีเอง
ได้
ปวดฉี่วะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่ไหว
จะเริ่มอยู่แล้ว
ปวดฉี่
โอเคออกกันหมดเลย
พากุ้งอย่าลืมเติมธูปด้วยนะคะอย่าให้ขาดนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตะกี้เขาบอกไงว่ามันคือการให้อาหารสำหรับผู้เสียชีวิต
5 นาทีนะครับไปแล้วครับ
จับเลยครับคุณจับเลย
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวแดนนี่ไม่เอาไฟ จะดึงไฟทำไมเปิดไฟ ผมไม่เคย นั่งในห้องเก็บศพคนเดียวแบบนี้ นี่ครั้งแรกในชีวิตนะฮะ แล้วก็ รู้สึกอะไรบางอย่าง บอกตรงนี้เลยแล้วกันเหมือนเปิดใจคุย มีคำคำหนึ่งแวบมาในชีวิตในหัวผมนะฮะตอนแรกก็คือศิลปะยืนยาวชีวิตสั้นผมเห็นคำนี้ใหม่ๆผมก็รู้สึกว่า ธรรมดาอะไรเงี้ยแต่พอเวลามันผ่านไปก็รู้สึกว่า เฮ้ยความตายกับชีวิตคนเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะ ผมเคยทำงานเกี่ยวกับความตายส่งอาจารย์ด้วยนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า คนเราเนี่ยมัน ตายกันได้ทุกวินาที ไม่มีเวลาคนเราเกิดมาก็ต้องตายที่คุยอยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะเพราะว่านะไม่ได้กลัวตายนะฮะกลัวอะไรก็ไม่รู้แต่กลัวอยู่ตอนนี้เสียวอะตอนนี้แล้วผมก็กำลังคิดในใจว่าถ้าเป็นทีมงานถ้ามันจะแกล้งผมมันต้องสับคัตเอาต์ลงเพื่อให้ไฟในห้องนี้ดับ แล้วผมเนี่ยจะกลัวสุดๆซึ่งผมเนี่ยคิดในใจเลยว่า ถ้าดับจริงๆเนี่ย กูโคตรกลัวเลยอะ จริงๆคิดตามหลักก็ไม่มีอะไรน่ากลัวเพราะว่าเขาก็เป็นร่างที่ไม่มีวิญญาณเกิดมาแล้วก็ต้องดับไปเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา5นาที แม่งอย่างกับ5ปี คือ ตอนนี้ในหัวผมคิดอะไรเยอะแยะมากมาย นะฮะ เหมือนได้อยู่กับตัวเอง สุดๆเลยอะตอนเนี้ย ธูปจะหมดฮะ ธูปจะหมด จุดธูปดีกว่า ธูปจะหมด ห้าแล้วเหรอ ห้าแล้วใช่ไหม ห้าแล้วใช่ไหม
แล้วมายืนทำไมวะ
ห้าแล้ว
เออยืนทำไมอ่ะ
ห้าแล้ว จะจุดธูป
อ๋อ
กลัวธูปหมด
<laughs>
ห้าแล้วเหรอ เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปไม่รู้อะผมพูดอะไรไปเยอะแยะมากมาย
คุณพูดภาษาญี่ปุ่นกับเขาเลยเหรอครับ
พูดไทยฮะ
อ๋อครับ
ชวนเขาคุยเหรอคะ
ไม่เชื่อว่าคุยครับผมพูด ต้องไปดูในกล้องเองอะผมพูดอะไรไปแบบมันออกมาจาก
อ๋อคุยกับกล้อง ซึ่งผมจะไม่เห็นผมจะไม่ได้ดูคุณได้ยินเสียงอะไรข้างนอกไหม เสียงข้างนอกเข้ามาไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยอะเหมือนเก็บเสียงดี
เงียบมากๆผมพูดตลอด
ผมยังไม่ได้ยินเสียงคุณ
ผมพูดเลยนะ
อืม
เอาตรงๆ
ผมหลับตา
โอ้
บ้า
ผมหลับตาคุย
หลับตาที่แม่งน่ากลัวกว่าเราตาอีกนะ
ผมหลับตาคุยผมไม่กล้ามอง
อื
เอาเป็นว่าภารกิจ
ม
ลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
เก่งมาก
แต่ดูเหมือนคุณสบายๆนะ
ใช่ผมรู้สึก
<laughs>
โอ้โหแต่มือเปียกมากอะมือแม่งเปียกหมดเลยอะ
โอเค สุดท้ายละ เดี๋ยวเปิด
หมดเลยเหรอ
เปิด เห็น
เฮ้ย
ปลา
เฮ้ยเชี่ย
เดี๋ยว อะไรเนี่ย
อืม
อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นความว่างเปล่า
เด็กเหรอศพเด็กเหรอ
ความว่างเปล่า
เลโก้เอาดีๆ
ไม่ต้องหนีมึงมานี่เอ้ยโทษมานี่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 
ตอนที่ทุกคนเปิดมาแล้วไม่เจออะไรมีอยู่หนึ่งคนที่นิ่งสุดนี่มันหลับตายังหลับตาปีอยู่ไม่กล้าดู
ดีนะไม่เปิดไปเป็นตุ๊กตาแบบ
ตุ๊กตายาง
อ่า เขาชอบคุณมากเลยนะเนี่ย
เรื่องลี้ลับในรายการเราเคยเกิดปล่อยมือ
โอคินี่ที่เด็ดสุดแน่ค่ะเลยนะ
ปล่อยมือ
気に入りました。
คนโต บอกว่าเขาชอบแกมากเลยอ่ะ
ปล่อย
ぜひうちの施設で。
จับซันแน่นเลย
บอกว่ายังไงก็รบกวนมาใช้บริการด้วยนะ
เอาเป็นว่านะฮะ ก็ไม่อยากให้อะไรที่มันสูญเสียเกิดขึ้นแล้วกันแต่ถ้ามันจะเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติอย่าไปคิดมากแค่นั้นแหละ
ครับ
いろいろな国の方がこちらの施設ご利用されてますので、ぜひご自宅に戻れない方、高層マンションで戻れない方、皆様個室でご準備しておりますので、ぜひご利用を、万が一の場合はお待ちしております。
ก็จริงๆแล้วไม่ใช่แค่คนญี่ปุ่นนะคะที่ใช้บริการที่นี่ค่ะก็จะมีชาวต่างชาติหลายชาติเลยเคยมาใช้บริการนะคะสำหรับคนที่ที่บ้านไม่มีที่จะไว้หรือว่าอยู่แมนชั่น นะคะที่นี่ก็จะมีห้องห้องแบบว่าห้องเดี่ยวไว้รับรองมากมายแบบนี้เลยนะคะยังไงก็ ถ้ามีโอกาสก็ลองมาใช้บริการดูนะคะ
Kimochiii
ขอบพระคุณครับที่เป็นมหกรรมแคนดิดยิ่งใหญ่อลังการนะฮะ
ผมคนไม่ค่อยมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องแบบกลัวคนตายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยมีเซนส์ด้านนี้เท่าไหร่ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับเซนส์หรอกมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละที่แบบเราไม่ได้กลัวคนตายไงเราเชื่อว่าคนตายก็ไม่ได้แบบมีความรู้สึกหรือมีอะไรที่มันมาติดต่อเราได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอะนะ
อืม อ่า
ครับอ่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ตอนที่จะโดนเนี่ยก็หวิวเหมือนกันแหละว่าแบบว่ากลัวว่ามันก็วังเวงอะเอาตรงๆอะ
ใช่ ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากโดนอะเนาะ
ชัวร์ๆแหละฮะ
เออ
ก็โดนอันนี้ไปฮะอันนี้ก็เต็มๆไปฮะมือเปียกขาแฉะ
ครับก็
กลัวจริงปะ
ผม
ฉี่แตกด้วยไหมฮะ
โอ้ไม่น่าถามกลัวครับกลัวจริงๆฮะ
อ๋อ
ครับ
คืออย่าบอกงี้ฮะสรุปสุดท้ายนะสำหรับผมนะฮะคือในมุมมองของศาสนาพุทธเนี่ยจริงๆแล้วผมมองว่าใช้ได้กับทุกศาสนาด้วยนะ
ครับ ครับ
ที่พูดคำว่าความตายเนี่ยอยู่กับเราทุกวินาที
ครับ
ตายเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็แต่สิ่งที่คุณจะติดตัวไปสิ่งที่คุณทำทิ้งไว้พวกสิ่งของเนี่ยเอาไปไม่ได้เลย
ใช่ทุกอย่างเลย
อืม
สิ่งของนอกกายรถยนต์บ้านเสื้อผ้าทองเพชรเอาไปไม่ได้เลยแต่สิ่ง
ถูกต้อง ครับ อืม
เปล่าเนาะ
ที่ติดตัวคุณไปคือความดีสิ่งที่มันเกิดขึ้นในมุมมองของคนทั่วไปก็คือความดีที่มันอยู่ในโลกใบนี้แหละ
อืม
อืม
คุณทำทิ้งไว้คนรุ่นหลังก็ได้รู้จักคุณ
ถูกต้อง
อืม
นั่นแหละก็คือความดีทำกันไว้แล้วกัน
ครับ
อืม
ก็ดีที่สุดกับการติดตัวไปวันนี้ต้องขอขอบคุณครับสำหรับสปอนเซอร์
ครับผม ครับผม
คนดีคนน่ารักเหมือนเดิมครับ
น่ารักคนเดิมครับ
โตโยต้า
ขอบคุณคร
คุณโตโยต้ามากเลัยค่ะ
บ
New Corolla Altis. So excited, ever.
เรามาถึง
ประสบการณ์แปลกใหม่
location ที่เขาพามาเป็นริมทะเล
ต้องบอกว่า
ริมทะเลนะคะ
อยู่ย่านไหนนะฮะ